เห็นฉันเป็นดอกบัว มืดมัวเหมือนไก่ตาฟ้า ขอบคุณพี่สาวนะครับ
นั่นล่ะครับ เจ๊ก้อย อีสานลำเพลิน มายืนปลาบปลื้มอยู่หน้าเวที ถึงในความปังของค่ายโตเกียวมิวสิก สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ นะครับ ล่าสุดไปได้เห็นนะครับ การโพสต์เคลื่อนไหวของ พี่ก้อยนะครับพี่ก้อยอีสานลำเพลินของเฮานี่แหละครับ ในการที่เพิ่นได้มีการรีวิว โตเกียวมิวสิก จ้างอีก จ้างอีกว่าสั่น งานนี้ บ่พลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่าอหยังครับ จากการที่ผมได้ไปประสบแล้วก็ได้ไปสัมผัสด้วยบรรยากาศนะครับด้วยตัวเองนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมา ผู้คนมากมากหลายตาครับ โต๊ะเต็มตั้งแต่หัวค่ำนะครับ ที่สำคัญครับ โต๊ะเต็มแล้วเต็มเลยนะครับ ไม่มี walk in นะครับ นอกจากว่า ผู้ใดที่มีหมู่จองโต๊ะแล้วนะครับ และเขายินยอมให้ยืนเบียดกันให้นั่งนำกันจังซี่ เพิ่นก็ให้ซื้อบัตรเข้าไปในราคาบัตรละ150นะครับ บรรยากาศอย่างที่ผมลงคลิปให้ FC เห็นล่ะครับ ผู้คนแน่นขนาด นะครับ เป็นธรรมดาล่ะครับ ที่ผู้จัดนะครับ เขามีกำดีกำไร นะครับ เขารีบหาคิว และก็ขอคิวอีกครั้ง นะครับ อย่างที่พี่ก้อยเพิ่นได้โพสต์เคลื่อนไหวนี่แหละครับ นั่นแสดงว่า คิวว่างคิวตรงกัน คิวลงล็อกแล้ว ผมเชื่อว่าอีสานลำเพลินนะครับ ที่ย่านเตาปูนนี่ จ้างโตเกียวมิวสิกอีกแน่นอน นะครับ ได้เห็นรอยยิ้ม ของพี่ก้อย ได้เห็น ในสิ่งที่เพิ่นประสบ ความสำเร็จในการจัดคอนเสิร์ตแล้ว นะครับ มีลูกค้าไปใช้บริการจองบัตรจองตั๋วกันแน่นขนาดแบบนี้ ก็ดีใจนำเพิ่นครับ กับบ่ผิดคือกันล่ะครับ ที่เพิ่นอยากจะได้คิว อยากจะ ร่วมกันนะครับสรรสร้างความสนุกความบันเทิงให้ FC บ่ว่าจะเป็นทั้ง FC โตเกียวมิวสิกเอง แล้วก็ FC ของทางร้านอีสานลำเพลินเองนะครับ ได้มีความสุขกับการแสดง ของค่ายโตเกียวมิวสิกภายใต้การจัดของเจ๊ก้อยนี่แหละครับนะครับ มื้อคืนอย่างที่ผมบอกครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ อย่างที่ผมบริบทเล่าบริบทข้างต้นไปครับบ่แปลกใจครับที่ผู้จัดผู้จ้าง นะครับพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเพิ่นสิเอื้อนใช้บริการของโตเกียวมิวสิก บทบาทการแสดง ด้านหน้าเวทีบนเวทีคือสิ่งสำคัญครับ สคริปต์เพลงต่างๆนะครับที่นำมามอบให้ ผู้ชมด้านหน้าเวทีถูกอกถูกใจครับรวมถึงการเติมเต็มของน้องๆแดนเซอร์นะครับซึ่งหลายคนงานนี้ก็จะผันตัวไปเป็นศิลปินเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าค่ายโตเกียวมิวสิกให้โอกาสทุกคนได้ไปต่อยอดนะครับ ลงตัวอย่างยิ่งครับ ผู้คนชื่นชอบ ทุกคนบ่นั่งต่างลุกขึ้นมาขยับ ม่วนซื่นกัน อย่างที่ผมเคยบอกครับ เราต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง นะครับผมเคยสัมผัสบรรยากาศกลางแจ้ง นะครับของค่ายโตเกียวมิวสิกมาแล้ว แล้วเมื่อคืนผมก็ได้ไปสัมผัสบรรยากาศที่อยู่ในผับในบาร์ นะครับซึ่งได้เห็นแล้ว นะครับ มันบ่เป็นธรรมดาครับที่ ร้านหนึ่งจัดนะครับ คอนเสิร์ตขึ้นมา แล้วขายโต๊ะ แล้วก็โต๊ะจนเต็มนะครับราคาไม่ธรรมดานะครับโต๊ะละ 2,000 กว่าบาทผมได้ครับ FT ครับ นะครับ ในร้านนั่น โอ้นับโต๊ะดิผมว่า100กว่าโต๊ะพุ่นละไป นะครับ แถมคนซื้อบัตรคนที่ walk in เข้ามาที่มีเพื่อนจองโต๊ะไว้แล้วแต่โต๊ะหนึ่งเพิ่นให้ได้แค่4คน นะครับแต่ละโต๊ะผมเห็นนั่ง6คน7คน นะครับ บางคนก็ต่อโต๊ะหน้า2โต๊ะก็เป็น 4,000 แต่ว่าเพื่อนมาเป็น10คน นะครับ เป็น10 10คนเลยสิเกินจาก8คนก็เป็นราคาบัตร150ครับ บ่แปลกใจครับย้ำอีกเทื่อนึง ว่าเป็นหยังเจ๊ก้อยเพิ่นถึงจะอยากได้คิวอีก ก็เพราะมันเป็นจังซี่แหละครับ ผู้คนล้นหลามอีหลีครับผู้คนให้การตอบรับ ศิลปินนักร้องโตเกียวมิวสิกเป็นกันเองกับทุกคนครับ ร่วมม่วนจอยร่วม entertain ผู้ชมด้านล่างนะครับด้าน ล่าง เวทีกันอย่างสุดความสามารถครับ ทุกคนมีรอยยิ้มทุกคนทักทายพ่อแม่ FC นะครับ บ่แปลกใจอีกล่ะครับ ว่าเป็นหยังถึงมีแต่คนฮักโตเกียวมิวสิก นะครับ ยิ่งตัวผมเองนะครับได้ไปสัมผัสแล้วเราเห็นอะไรหลายๆอย่าง เราได้เห็น ผมได้เห็นถึงความน่าฮัก ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับ ในการสื่อสารในการเว้าจา นะครับความน่ารักของศิลปินทุกผู้ทุกคน ที่อาจจะพบเจอกัน ครั้งแรกสำหรับการได้ทักทายกันนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวกัน ก็ขอบคุณ สุผู้สุคนล่ะครับ ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รวมถึง FC สุผู้สุคนที่เดินมาทักทายนะครับบ่ว่าจะเป็น หลายคนล่ะครับ นะครับเพราะว่าผมก็อย่างที่บอกเมื่อคืน ก็ไปกับ ยายแบมแบมไปกับพี่สมหญิงนะครับ ไปทักไปทายไปเจอกัน สร้างมิตรภาพความเป็น FC นำกันอย่างที่ฮู้ครับยายแบมแบมถ้าคอนเสิร์ตมากรุงเทพเราบ่พลาดครับ เราก็ไปให้กำลังใจ ถือว่าเราเป็น FC ตัวยงครับนะครับในการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งครับ การประสบความสำเร็จเป็นเครื่องการันตี การที่ ผู้จ้างผู้จัดเพิ่นได้มารีวิว ด้วยการไม่ได้อวยเกินเหตุนะครับ ผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่ตาสุผู้สุคน เขาถึงออกมารีวิว เขาถึงออกมาเว้า เขาถึงออกมาแจ้งให้ FC ของร้านอีสานลำเพลินเองทราบว่า ครั้งหน้า โตเกียวมิวสิก มาอีกครั้งแน่ เจ๊ก้อยเอาแน่ เจ๊ก้อยเอาคักๆอีกแล้วครับ ระยะบ่กี่เดือนครับ โตเกียวมิวสิกมาแสดงที่อีสานลำเพลินแบบรั่วๆครับ FC ผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้รับชมรับฟังประมาณนี้แหละครับ คือเก่าคือเดิมครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับ ที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ่อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ